สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดียามค่ำๆ จ้ะ หน้ามัน หน้าคือมันแท้เนาะ บ่ได้ทาแป้งพี่น้อง สบายดียามค่ำๆ กำลังสิไปสอนกุ้งพี่น้อง มาไปสอนกุ้งนำกันจ้า <laughs> สิได้บ่พี่น้อง กำลังสิไปสอนค่ะพี่น้อง สอนกุ้ง
ไปป้าลุง
ไปสอนกุ้งจ้า
ไปสอนจ้า
น้องถึงคลองแล้วมาสอนกุ้งมื้อนี้ มาชมธรรมชาติของยามแลงค่ำๆ พี่น้องเอ๋ย บรรยากาศดีขนาด สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้อง นี่ เจ้าบินอ่อนล้าหรือไหลหงส์ฟ้าจงมาเหยียบดิน เจ้าอยู่พรหมินทร์ไหนเลยมาสิ้น แค่เพียงพรมแดนปิดกั้น อะไรจึงไม่ไฟเมืองแมน น้ำคลองแล้วเราปิดกั้นพี่น้องเนาะ หั้นเดฝั่งไทย บ้านนาสีดา อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญจ้าพี่น้อง บ้านนางตรงข้ามกับบ้านนาสีดาเด้อจ้า มันเป็นแบบว่า จังหวัดอำนาจเจริญเชื่อมต่อกับมุกดาหารนะพี่น้อง ขึ้นไปอีกหมู่บ้านหนึ่งก็เป็นจังหวัดมุกดาหาร นางก็สิอยู่บ้านนางอยู่ติดเขต เว้าถึงแล้วก็อำนาจเจริญก็ติด มุกดาหารก็ติดนั่นนะพี่น้อง นี่แหละค่ะ แต่ฝั่งของก็สิฮกแหน่จักหน่อย ฝั่งของยามฟ้ายามฝนพี่น้อง มีแต่ต้นส้มป่อย ไปลุ้นนำกันว่าเฮาสิได้หยังแน่พี่น้อง สอนมื้อนี้เนาะ สอนบัดอีกก็เสมอแหละ มันบ่ค่อยมี พอเป็นพอน้ำรถบ่ค่อยมี นี่ แต่ปลารถไปปีไงบักตา
ไป ไป
มื้อนี้หากินบ่หมาน มื้อนี้หากินบ่หมานพี่น้อง ฮวกบักเศร้าดิรถหลายพี่น้อง มีแต่ต้น แต่ว่ามันยังน้อย บ่แล้วหนักกะดอก ตัวเศร้าไปเฮ็ดอีหยัง
เอาไปหา
อย่าเล่นนะลูก มันหนักนะ
กูบ่ถิ่ม กูสิถือแม่ปะ
พี่น้อง ไอ้ฮวกเมื่อกี้น่ะหลาย ฮวกบักเศร้าน่ะหลายคักพี่น้อง หลายแบบว่า น้ำขอน่ะเป็นตะลุโตนมัน อยากให้ฝนตกมาใส่มันอยู่ แต่ว่ามื้ออื่นนางว่าสิพากันไปสอนมาเทลงหนองไว้ เพราะบางเว็นนี่กะพากันสอนได้มาก็ได้หลาย กะเลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆ มาอ่อม ตัวน้อยก็ถิ่มลงหนองประมาณ 200-300 พู้นแหละพี่น้อง ฟังเบิ่งบ่มื้ออื่น มื้อแลง มื้ออื่นกับมื้อฮือสิไปเอา น้ำมันก่อนให้แล้วก็ไปตักเอามาเทลงหนองพี่น้อง ให้มันใหญ่ เทลงหนองสระของนาง
เลย
สิไปขึ้นใส่ ขึ้นท่าพุ้นบ่ เนาะ สอนบัดนี้ก็สิเมือแหละ บ่ได้ก็ซ่าง อุตส่าห์ว่าสิได้ของไปกินยามมื้ออื่นเช้า เพราะมื้อแลงเฮาสิเฮ็ดขนมจีนกิน เฮ็ดข้าวปุ้นกินพี่น้อง เฮ็ดข้าวปุ้นน้ำยาป่าจ้า นางไปซื้อข้าวปุ้นแล้วก็ซื้อตีนไก่ ซื้อหลายอย่างพี่น้อง น้ำปลากุ้งมันบ่เข้าฝั่งพี่น้องเอ้ย ปลาก็บ่เข้า ปกติปลาได้บ่อึด ปลาน้อยอะหลายคือหยัง
ขึ้นมายังที่จะตกน้ำ
อย่าไปเล่นเฮือนะ
น้ำเลิกได้
เข้ามา
แม่ แม่มา คนตัวหนึ่ง เปิด เปิดนะแม่ คนตัวหนึ่งนะ
เปิดเฮ็ดหยัง
อยากเปิด
เปิดจนมันมืด
เปิดเบิ่งเฮา อยากตายนะ ตามกูก็
อ้าว
อย่าฟ้าวเข้า อย่าฟ้าวเข้า
นี่เหลือ อย่าฟ้าว สั่นดีก่อน
<laughs> ย่านแต่บ่ได้เก็บ โอ้ย
อย่าเพิ่ง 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 ให้เราสั่น ให้เราสั่น
พี่น้องเอ้ย ยอมรับบ่คำว่าอุ่นอัว ความอุ่นอัวอยู่นี่จ้า ใช้ได้บ่ปลานะ เด้กุ้ง กุ้งกำลังเข้า
ตัวใหญ่ที่สุด
ตัวใหญ่
ยังตัวใหญ่ละ
แล้วติปลานี่ ปลาท้องยาวติ มา
พอป่นพอแจ่วอยู่บ่ พอหมกอยู่บ่พี่น้อง
สิไปสอนอยู่บ่สุ เจ้ามีผู้มันน่าก็เข้าไปจ้ะ
สอนถ่าพุ่นว่า
อะไรอีก มีแต่สอนลงไปนี่ สอนบ่เฮ้ย
จะขึ้นต้นขาม
สอนอยู่บ่
ขึ้นต้นม่วงเหรอ พี่น้อง
ไปไป
กำลังได้จากกุ้งตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง บ่ได้ตัวน้อยเลย นักกะค่ำพี่น้อง
ไปสอนกุ้งเก่าบ่
สิตัวใหญ่
ไปดูดิ ไปเด้อ
พอต่ำเลยพี่น้อง
มันเป็นอุตุ ถ้ามันได้มันก็ได้เลยเฮ้ย
บาดนี้ก็กลับบ้านแล้วพี่น้อง บาดนี้ก็ขึ้นแล้วแหละ
เดี๋ยวกินด้ามอันนี้คือดอกนะ กุ้งนี่คือ
ตีหัวไปโลด
ว้า ตัวใหญ่ๆ นะ ถือบาดนี้นะ ถือหลายอยู่
มันอยู่ท่าเนาะ
ตอนนี้เคมันถือ
มันค่ำแล้วเด้ มันเริ่มเข้าแล้ว
เอาลงเล่นเนาะ มันก็หลายไปนะ รอบนี้
พอแล้ว บัดนี้ก็เมือพี่น้อง อันนี้ก็ย่านแต่บ่ได้เก็บ เบิ่ง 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 เบิ่ง
มันอันนะ
ยับหนีลูก ยับไปก่อน
ยับขึ้นมา
เอาไฟมันยังอยู่ อย่าพาหยุม พุ้นน่ะ มีตัวใหญ่
ป๊าบ พี่น้อง อย่าเพิ่ง อย่าพา อย่าพา ป๊าบ พี่น้อง บาดเดียวพอกินจ้า
มีนะแม่
ประมาณบาดสุดท้ายอันนี้
เดี๋ยวให้มันสิเหี่ยลูก ค่อยๆ
ป๊าบ บาดสุดท้ายพี่น้องมาเบิ่งนำกัน พอกินเสย
เอาอยู่บาทหนึ่งลงไปเลย
ป๊าบ กุ้งหั่นนะ
มีตัวใหญ่
ป๊าด ตาสะออนมึงเนี่ยพี่น้อง
โอ้ สวยมันสอนในหอนในจะพังเนาะ
ป๊าด สูขึ้นมาหลายแท้ <laughs> อย่างนี้นะ
ยับขึ้นมานะแม่
อีหยังอันนี้เฮ้อ มันคือโพดว่ากุ้งเธอ ป๊าด
บาทเดียวเต็มถ้วย
คือมาสะออนแต่สู
แม่เอาติ ไอ้ปลาเป่ากัดมือ
เออ มันหักกับเขา
เออ เป่า แม่ปลาเป่ากัดมือ
เบิ่งเนี่ยพี่น้องกุ้งนะ
มือเพิ่นสิขาดนะอีหล่า
บาทเดียว
พี่น้องเบิ่งในกุ้งนะ โพดโพ
บาทเดียว
อุตส่าห์ว่าสิเมือแหละพี่น้องเอ้ย มาได้ มาได้บาทนี่
อีพ่อบอก
บาทเดียวนี่พี่น้องเอ้ย ได้พอกิน ป๊าด สูงคือตัวใหญ่แท้เบิ่งนี่ พี่น้องเจ้าเบิ่งในกุ้งนะ
เพราะว่ามันยังบ่ทัน มันบ่ทันเข้าอยู่เถิง
บ่ทันเข้าเนาะ ลงมาเว้นโพด
มันบ่แม่น
บ่มีทางนั้นน่ะ มันบ่หกกับทางนี้
ตอนนี้ก็สอนเป็น
คนบ่วนทางนี้นะ ไผก็บ่ค่อยอยากสอน
ตัวใหญ่แท้
สิเหลือบ่
โอ้ ตัวนี้นะ
ตัวนี้พี่น้องกุ้งนะ เป็นแบบตัวใหญ่
10 หมู่สอนบ่ สองสามหมู่
ตัวน้อยก็เก็บเอาโลด ป๊าด ขี้ยาน
ด เป็นกุ้ง
หลายบาทเดียว
หลายแท้หลายว่า ตัวใหญ่โพดโพ
เจ้ามาได้ในกล้องเฮือนอยู่จ้ะ
เพิ่นอุดสัวอยู่มาบาทหนึ่งบาทเดียวเป็นถ้วย
อีตี้พอปล่อยเป็นปลาเป้าติวเห็น มากัดมือกูก็ปล่อยแล้วเฮ้ย ปล่อยมันก็มาพอ
สอนต่ออยู่
สิ มากัดมือกูก็เจ็บคือกัน เอ้า
ตั้งตัวใหญ่เลยเนาะ นี่ตัวใหญ่
ได้ก็สอนอยู่แล้ว เทื่อละตัว
อย่าไปลูกค้า
ป๊า ได้อีกบาทหนึ่งนี่ สับสิกินสุ เดี๋ยวสอนลงขึ้นอีกบาทหนึ่ง
เออ สอนนี่
ตีขึ้นบอลเขาดุดพอดี
ถ้าจะซอบอกว่ามันบ่เลิกเลย
บ่ เสียมันตื่น
เดี๋ยวเบิ่งแม่ปลาหน่อย
พี่น้องมาเบิ่งนำกันกุ้ง
มันเลิก
ปลา
สวยน้องสอนว่ามันแคบซื่อๆ วาเดียวเนาะ เอาสอนพอว่าซะ
ขนาดเฮาสอนยาวบ่ได้เนาะ เฮาสอนกว้างบ่ได้เด้นี่พี่น้อง สอนได้แต่แคบๆ ว่ามันขอบมันหกพันนะ
สอนบ่
บ่
แย่ง
ตัวกุ้ง
หลายอยู่แล้ว
เนาะ เจ้าเบิ่งกุ้งเลยเป็นตัวใหญ่
ชูจะลงไปนา มันค่ำเลย
อีหล่า อีหล่า บอกพังในลูกยานได้
เอาว่าแบบปลาเหือๆ ปลาไหล
บ่มีฮอดปลา มีแต่กุ้งอวยสวยเลยพี่น้องเอ้ย สะออนเด้ กันจ้า
ก้มลงแม่จ๋า แม่
สอนกุ้งพี่น้อง ได้ลำบากแหน่จักหน่อย เพื่อจะได้กิน หาอยู่หากินบ้านนอกบ้านนาจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย เพื่อจะได้กินแต่ละอย่าง สองลูกสอง
ไป
หมาน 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 หมานเด้อพี่น้อง ขึ้นเฮือโลด
มาเลยตาม
ล้างแล้วเอาขึ้นเฮือโลด เอามาลุ้นนำกันจ้า สิได้บ่
ปลาออกแล้ว ปลาออกแล้ว
เอาลงเฮือโลดล่ะ
อย่าไปตกนะ
ปลาเจ้าไปตก
พี่น้องมาเบิ่งนำกันกุ้ง
หลายอยู่นะ
ไป
อย่าเข้าลูก อย่าเข้า
สอดเอาขึ้นค่ายทหาร
ป้า
ไปบ่ได้นะ นี่สอนลงไปฮอดนี่ ฮอดเฮือแล้ว
พี่น้องจะเบิ่งในกุ้งนะ ตัวใหญ่
ทางไหน
เอาแม่นั่นนั่น นั่นนั่น นั่นน่ะ แม่นี่
เออ เดี๋ยวเอา
เอาแค่พูดละ ดู
นี่เก็บขี้เหนียวเบิ่งดู สูสิงามเป็นได
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ถือขึ้นมามันก็ได้
สิขี้เหนียวออกก่อน
แปลว่าจะหักเขา หักกระคำ
มันบ่แม่น อันนี้นะมันหกกว่าทางพุ้น
นี่นะพี่น้อง
ทางพุ้นมันแปน
ทางพุ้นมันแปนเนาะ ทางพุ้นนะ
เอานี่ เอา
เอา กุ้งนะพี่น้อง ตัวใหญ่จับแล้วนะ
เอานี่
ป๊า
นี่ลงไป
ตัวใหญ่อีหลี
เอียน
บ่ได้เข้าได้ดาตก
มา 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 มาดิ ดูจับเขา ติเอาแม่
เนาะ เจ้าเบิ่งกุ้งแม่น้ำโขง ความตัวใหญ่ของมัน
โอ้ย เหยียบบ่ได้
เบิ่งแม่สิถ่ายดู ลูกชายกับลูกสาวก็อ่อนอัวขนาดพี่น้องเอ้ย
เหยียบ เหยียบเบิ่ง
ยอมรับในความอ่อนอัว
มีขวด
เก็บ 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 พี่น้อง โพดว่ากุ้ง ส่ำสิกินมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ทั้งขั่วทั้งก้อยแล้ว กุ้งใหญ่ ขั่วส่ำสิแซ่บ กุ้งใหญ่
เป็นยังไง
ใส่ซ่องใส่กุ้งพุ้น สิซ่องใส่อย่างอื่นยัง
เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
เสียงดังหลาย ไก่ไก่ด่าแล้ว พี่น้องจะเบิ่ง
อย่ากวดมันปักมือได้
เบิ่งในสะออนกุ้งพี่น้องเอ้ย แสนว่าหลาย กุ้งมันกุ้งตัวใหญ่ ใหญ่แท้ใหญ่ว่า
กลับไปสอนมันนี่ลงมาอีก
แม่แล้วหาโหล
เก็บ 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 เก็บ
2 บาท เหลือกิน 2 บาท
เรียกว่ากุ้ง
กินได้
บาทสุดท้ายพี่น้องมาลุ้นนำกัน บาทสุดท้ายมาลุ้นนำกัน พี่น้องเอ้ย
มื้อนี้พอดีฝนตกใส่เลย
หลายคักกุ้ง ได้ปลาตองมาจากสูง ฟังลูกฟัง
ได้กุ้ง ได้กุ้ง ได้กุ้งนะจ๊ะ ปลา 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 ปลาจะไปแล้ว ปลา
บ่ลูก
ปลาไปแล้วบ่จ๊ะ ปลา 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 ปลา
โอ้ย อย่าพาวลูก ไปเก็บอยู่ดอก
ปลาทู ปลาทู
เอาขึ้นมาวางก่อน
ปลาทู ปลาทู
ยับขึ้นยังมีนี่เบิ่ง
แถมมีปลาทูอีก
ปลาทู ของมีปลาทูบ่
ปลาทู
กินข้างกระต่ายยังเว้ย
<laughs> มันกินหัวไปบาทหนึ่งเลย ใส่แม่เบิ่งแล้วมีกุ้งอยู่บ่
นางน้อย
ส่องสูง
เรานี่มีอยู่
ปลาทู
ใส่ ส่องสูงไฟอะ
ปลาทูจ้า ปลาดิกจ้า
เออ เจ้าบ่ต้อง เจ้าไปเอาตีนโดดไว้เกิบนะ
พี่น้อง นี่เด้ ได้อยู่จ้า ปลายังละ
ถืออยู่ได้ นี่ใกล้ๆ นี่
ปลานาง
ได้เติบ
นี่เด้พี่น้อง ได้กุ้งอยู่จ้า ตัวใหญ่แฮงอีหลีเด้กุ้งนะมึงเนี่ย
ปลาตะกี้ว่าบ่เอาติปลาน้อย ไผสิอยากกินปลาน้อย ข้อยอยากกินปลาโลมาพุ้น
โอ้ย เก็บก็ได้นั่งเก็บดีๆ ลูก สิเก็บอย่างดีๆ นะเฮ้อ อ่ะ หมุนเข้าไป หมุนเข้าไป พี่น้องเอ้ย
หมุนเข้า
ยอมในความอ้วนอัวพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย ลูกกุ้งไง
บัดเดียวก็จะได้ก้าวตาม
เฮาปิดเด้อแม่ โคมเฮาเลยเด้อ เฮาเมี้ยนขึ้นมือ
ปิดเฮ็ดหยังนี่มันบ่ได้เบิดนะ
เอาเมี้ยนขึ้นมือ
โอ้โห มันบ่เบิดดอก
เปิดลงบ่เห็น
เปิด เปิดบ่เห็น พี่น้อง
ปลาน้อย
สอนไปอีกเป็นไง
ความหลายของกุ้ง โอ้ย พอแล้ว ส่ำนี้ก็เหลือกินแล้ว สิสอน
เป็นหก
เหลือกินบ่แฮงแล้ว สิสอนต่ออยู่ พี่น้อง
สอนแถวท่า ท่าลุงจานถืออยู่
ลองเบิ่ง
กูมาหัวหยาได้เด้
เรียกว่ากุ้งเนาะพี่น้องเนาะ แต่เรียกว่าตัวใหญ่ ตัวใหญ่โพดโพ
นี่นะแม่ เอี่ยนของเฮานะ
ทางนี้นะมันบ่
พี่น้องมาฮอดบ้านเฮาแล้วจ้า เฮาก็สิเลือกพี่น้อง มาเบิ่งกุ้งความตัวใหญ่ของมัน
แม่ เจ้าจะปิ้งให้
กุ้งแม่ไข่
ให้เฮาเด้อแม่
ปิ้งหยัง
นี่นะ
ปิ้งหยัง
อันนี้ปลาเด้
มันแซ่บอยู่บ่ มันตัวน้อยแท้ มันก็สิปิ้งได้
มันขมเลย
พี่น้อง
แซ่บ
ได้หลายพี่น้อง ก็ได้หลายหลายนี่ ถ้าเบิ่งเดี๋ยวสิเลือกให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง ให้กว่ากุ้งแม่น้ำความตัวใหญ่มันนะ
แม่
หลายคักหลายคักพี่น้อง เดี๋ยวนางสิเลือกกุ้งเด้อจ้า พี่น้อง เลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า พี่น้อง แต่เบิ่งในกุ้งไปสอนมันพี่น้อง จังว่างาม แต่ตัวใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่ง กุ้งอะ มีแต่ตัวไข่ๆ ตัวใหญ่ๆ ตรงนี้ ตำก้อยพี่น้องเอ้ย จำสิแซ่บ มาเด้อ มากินนำกันเด้อจ้า พี่น้อง แซ่บแท้แน่นอนจ้า
ตำ บ่ให้ตำ
มีกับปลาสักเป็นมกยังเลือกบ่แล้วค่ะ
แม่เฮาบ่ให้ตำเด้อนี่นะ
เสียงไปสิขั่วกิน
เฮาอยากขั่ว
ได้น้ำเลยเฮ้ย น้ำใสก็เบิด
จ้าปลามามา กูสิจี้ให้นี่
ความอ่อนอัวพี่น้องเอ้ย ซ้ำสิอ่อนอัว
เอาปลามาใส่
ตั้งตัวใหญ่เลยเนาะพี่น้องเนาะ
มันไม่เหี่ยหรอก มันมีอันนี้
พี่น้อง คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่กดติดตาม และขอบคุณผู้สนับสนุนทั้งหลายเด้อจ้า ขอบคุณผู้สนับสนุน ขอบคุณผู้สนับสนุนทั้งหลาย ว่าสิเป็นผู้สนับสนุนค่าขนม ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของพอลล่า แล้วก็ผู้สนับสนุนที่เข้ามาเบิ่งเด้อ ขอบคุณหลายๆ นะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณจากใจจริงอะ ขอบคุณอำมาลากากีบ่าวหมี คนที่คอยผลักดันเด้อจ้า ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้อง ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคโควิด-19 ออกจากบ้านก็อย่าลืมใส่แมสป้องกันเด้อจ้าพี่น้องเด้อ สู้ๆ ไปนำกันจ้า สบายดีจ้าพี่น้อง